สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 2568 นะครับท่านผู้ชม พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 72 นะครับ โค้งสุดท้ายพี่น้อง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2568 มาหาปู่ต่องวดแล้วพี่น้องนะครับ มื้อนี้มาให้ปู่เน้นให้ปู่ย้ำให้นะครับผม เอามาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เข้ามากราบนมัสการปู่นำกันนะครับ มาชมมาฟังนำกันได้อพี่น้องเด้อว่าปู่จะเน้นให้ตัวไหนนะครับ เพื่อได้เป็นแนวทางได้อพี่น้องเด้อนะครับ หามักหาชอบ หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบก็เบิ่งไว้ก่อนนะครับ งวดเข้าก็มี งวดบ่เข้าก็มีนะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าก็มาหาปู่คือเก่าพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าถ้ามักถ้าถูกใจตรงใจนะครับ จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บรรยากาศช่วงค่ำพี่น้องนะครับ ช่วงค่ำก็เลยแวะเข้ามาหาปู่นะครับ เอานะครับ เข้าไปชมเข้าไปฟังนำกันพี่น้อง เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับผม กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร เจริญพร
ครับ
มาก็คือเก่าแล้วมันโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
แม่นก็
ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พี่น้องนะครับ ว่าจะเดินทางมาหา <coughs> ท่านมหาท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นจะเดินทางไปไสกับปู่
ไปรับอันมหา รับมหาประโยค 4
ครับผม
อยู่กรุงเทพฯนั่นแหละ
เอาพี่น้องนะครับ บ่าวเฒ่าก็อยากจะทำบุญนะครับผม
ส่งรถคารา
ทำบุญซอยค่ารถท่านมหาพี่น้อง พอดีท่านมหาบ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็จะถวายปู่เนี่ยแหละพี่น้องนะครับ ให้ปู่
เอาให้เพิ่น
ให้ปู่ให้ท่านมหาพี่น้องนะครับ ธรรมดาเพิ่นว่าเพิ่นจะเดินทางพรุ่งนี้บ่ปู่
ว่าซั่นล่ะ
นะครับ ก็ถือว่าทำบุญซอยค่ารถท่านมหา ท่านมหาจะเดินทาง เอาเดี๋ยวจังมาชมมาฟังนำกันพี่น้องนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถวายปู่
ฝากให้มหาเนาะ
ครับ ให้ท่านมหา
เพิ่นซอยกัน
สาธุ
สาธุ
สาธุครับท่านผู้ชม
โชคมัน
ครับผม
เจริญรุ่งเรือง
พอดีท่านมหาบ่อยู่พี่น้องนะครับ เพิ่นจะเดินทางอื่นนะครับ มื้อนี้ก็เลยว่าจะมาซอยเป็นในการเดินทางท่านมหาเพิ่นนะครับผม ก็พอดีพามารับชม ว่าจะพามาถามว่าท่านมหาเพิ่นฝันบ่ ฝันดีบ่
บ่อยู่
บ่อยู่ เพิ่นออกไปเมื่อกี้นี่พี่น้อง บ่เป็นหยัง ก็เลยให้ปู่เน้นย้ำให้นี่ละนะครับ จังได๋ปู่ ใกล้เข้ามาแล้วนี่มันตัวใดปู่
มันก็ส่ำเก่า เฮาบ่เฮ็ดเปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงบ่ปู่
เลขฝันก็
ครับ
ความฝัน ฝันก็ฝันว่าได้ถือแห
ครับ
เห็นปลาอยู่ หั้นบ่ได้หว่านเด้ มีน้ำ
ครับปู่
แต่เห็นน้ำมันมีสอง
ครับ
แต่ฝันเห็นถือแหมันสิมี มันเคยออก 025 กับ 558
ครับ 58 นี่ ปู่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ มาหาปู่ต่องวด ปู่ให้ 518 38 18 58 ปู่ให้ก่อนจะดังพุ้นนี่พี่น้องนี่
แต่ว่าฝันนั้น 58นี่เหลือเบิ่งมันเห็นป่าอยู่มันบ่ได้หวาน
ยานประมาณน้ำกันติปู
<laughs> แม่น
บ่เขียนเลขฝันใส่ปะปู
เลขฝันติ เลขฝัน
ท่านผู้ชม
เลขฝันเนาะมันเคยออก
เลขฝัน
เคยออก
ครับ
มันตัวเก่ามันก็เลยบ่นั่นมันเคยเห็นนี่นะฝันเห็นแหนี่
ครับ ฝันเห็นแห
แม่นเห็นแหถือแหได้ถือแหลงไป
ครับ
ถ้าเห็นป่าอยู่แตหันบ่ได้หวาน
ครับ
แต่มันเคยออก
58นี่ครับชุดที่ปูให้ตั้งแต่ตองวดได้อพี่น้องเด้อ
แม่น แล้วพันมือ พันอยู่สองเทีย
ครับ
เทียสองนั่น ฝันเห็น กบอยู่ในหูไหม
ครับปู
กบ ได้จกเอากบใส่ถุงแล้วมันได้โตนึงน่ะกำกบ
ครับ ครับ
มันนั้นในหูกบมันมีลูกไฮโล
ครับ
<laughs> ลูกไฮโล แต่ลูกไฮโลนี่แต่เห็นลูกไฮโล มันสิเลขอัน46หรือ 45นี่แหละ
อ๋อ ครับปู
มันก็อยู่ในนี้นี่
ครับ อยู่นี่อยู่แล้ว
แม่น มันจะเป็น46 45ตากบน่ะกบมัน
ฝันเห็นกบ
แม่นตาได้จับกบมันฝันมีกบอยู่น้ำลูกอันให้ในหู
ครับ
มันก็เพิ่มมาได้ดอกเลขนะ
ครับ
มันก็เข้าไปแล้วเรื่องนี้นะ
อ่า
นั่นก็นินคือนินไม่คือ มักสี่อัน15กับ45เก่าแหละ
ครับ
แม่น นี่ก็82
อ่า ท่านผู้ชม
82 81นี่มันก็ตัวเก่าเฮา
ครับ
มันเปลี่ยนแปลง
518
แม่น
ท่านผู้ชมที่ปูให้ตองวด518
หา18 581นี่ครับ
นะครับ 38 18 58นะครับ
คือตัดอันตัดนี่คือตัด 02ถามมานี่คือ02นี่
ครับ
เพราะว่ามันนั่น
50
05ออกแล้ว25ออกแล้ว
52 ออกแล้ว
เหลือ 02 แม่น
เหลือ 02
นี่แหละ ถ้าเรียกฝันนี่
ครับ หาเลขฝันเอา
มาตัวนี้นี่
ครับ
ตัดออกให้
ถ้าฝันก็คือ025พี่น้องแต่ว่าปูว่า2552ออกแล้ว5005ออกแล้ว
แม่น แม่นเหลือ02
เหลือ 02ถ้าฝันเห็นแหนี่จะเป็น025กับ58
แม่น ศูนย์แม่นตา025มัน สมมติมันจะมาหา2ตัว แล้วเทียกับมา3 ตอนมันออกแล้วบัตร 25ก็เหลือแค่ตัวนี้
ครับ ครับ
แต่ว่า05นี่มันคือมันตัวเก่า25กับตัวเก่านี่
ครับ
ตัวนามาคือ02 เหลือตัวนี้
ครับ 5885ก็เป็นชุดที่ปูไห่ตองวดด้วยพี่น้องเด้อ5885พี่น้อง นะครับอันนี้ปูว่าฝันเห็นแห
ถ้าเป็นนั่นดิ อัน8นี่เบิ่งไป8กับ5มันตัวนึงเด่นบนเด่นล่างเด้
ครับ
อย่างมันออกมานำกัน นั่นแหละ
8กับหาปูว่ายานบ่มานำกัน
แม่นก็เลยจับเสียหลักร้อย
ครับ
คือเป็น คือมันสิ581 ตัวหนึ่งสิออก 18 เป็น 15 บ่ ยามมันอยากไปจังซี่นะ
ถ้าเน้นคักๆ คู่ใดละปู่ได้นี่
เน้นคู่เดียว
เน้นคัก
คู่เดียวเนาะ
นี่ปู่เอา นี่ครับผม เน้นคักๆ โค้งสุดท้ายนี่
โค้งสุดท้ายละ
ครับ
ตัวนี้ แล้วก็ตัวเก่าเฮาแหละ
ครับ สองตัวนี่ครับ ชุดบนเน้นตัวใดละปู่
สองตัว สองตัวนี้เด้ สองคู่นี่
โอ้ 8
จำเก่า
81 กับ 82
แม่น ครับ หาไว้นี้เลย
เอานะครับ ท่านผู้ชม ก็เลขฝันก็คือว่าปู่ฝันเห็นแห ฝันเห็นแหจะมาในสามตัวนี้พี่น้อง
แม่น
กับ 58 ปู่ว่าฝันเห็นแห 025 จะมาในนี่แต่ว่า
แม่น
50 52 ออกไปแล้วก็เลยเหลือ 02
แม่น
58 ปู่ว่าบ่แน่ อาจจะบ่มานำกัน แต่ว่า 58 นี่ปู่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวดพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นะ 58 ปู่ให้ตั้งแต่ต่องวด ชุดล่าง 14 15 45 46
แม่น
มั่นใจ 15 บ่ปู่
15 เลขอันตัวที่แรกเข้าไปแล้ว เออ
ครับ
15 8 851 นี่
ครับ
เอา อย่ามันมาบนมาล่างไง เลขสามตัวนี่
ครับปู่
เออ ชุดหน่อยเล่นตัวเดียวนี่ เลข 18 ด้วยนะ
1881 นี่
แม่น
ชุดบนปู่เน้นนี่ได้อพี่น้องได้อ 82 กับ 81 เน้นคักๆ 82 กับ 81 สองคู่เท่านั้น
ที่ว่านาน นั่นอยู่ดอก เพราะว่ามันนั่น มันบ่กันดอกนี่ เออ บ่ดังปานใด
ครับ
เลข 81 82
81 82 แล้ว 82 นี่บ่ได้เลยเด้ปู่หาบ่มีเลยเด้
ดี
ลอตเตอรี่ก็บ่มีเลยเด้พี่น้องเด้อ
285 เด้
82 28
คือ 112 นี่ มันบ่ได้ มันก็สิมา 02 นี่
ถ้า 12 มามากก็จะมา 02
แม่น
เลขฝัน เลขฝันก็เหลือแต่ 02
แม่น
ครับ
มองขามมัน
เอาพี่น้องนะครับ แต่ว่าชุดบนชุดล่างปู่เน้น 15 51 เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อนะ ปู่ให้ต่องวดคือ 14 กับ 15 แล้วก็ปู่มาเน้นให้อีกก็คือ 45 กับ 46 เอานะครับ แต่ว่าเน้นคักๆ ล่าง 15 ที่ปู่
แม่น ร่องนี่ร่อง 45 นี่
ครับ
เลขบ่งามนะ 454 แล้วมันตรงกันเลขอันนี้รถอันนี้ยังรถตกเหวนะทะเบียนรถนะ
ทะเบียน
แม่น 354
ครับ
นี่ 354 ตรงกันหลายอยู่ เรียกว่าแปลกๆ ดอกเลขมันนี่
ครับ ชุดบน 518 ตัวนี้เลย
แม่น
ครับ
มันก็เลข เพราะมันก็เลขอัน 15 คืออันนี้ เออ
ครับ
81 ก็คืออันนี้ นี่
ครับปู่
ทำคู่ชุดเดียวเลย เล่นบนล่างไว้รถ
เอานะครับท่านผู้ชมย้ำโค้งสุดท้ายด้วยพี่น้องเด้อ
แปด
นะครับปู่72พี่น้องนะครับ16 สิงหาคม 2568นะครับปู่เน้นให้แล้วชุดบนนี้พี่น้อง
แม่น
518ถ้าชุด2ตัวกะ518มี082นำ
แม่น
2ตัวเน้นที่82กับ81พี่น้อง
แม่น
38 18 58อันนี้ก็เป็นตัวเน้นอยู่แล้ว1881นี่58นี่ปู่ก็ให้ตั้งแต่ต่องวด
แต่นั่นก็เรียน18 15เออ
ครับ
เงินชุดเดียวนี่
ชุดเดียวนี่
แม่น
อืม
จับสิหนึ่งรถ
อืม
มันสิซื้อง่ายวะ
ครับ
15
สองคู่นี่
แม่น
18 81 15 51
แม่นเรียนบนล่างไว้สองคูณนี่พ่อ
สองคู่นี่ ถ้าล่างนี่ปูก็เน้น15 51ได้อพี่น้องเด้อ นะครับ14เป็นตัวร่อง45 46ก็เป็นตัวร่อง นะครับถ้าผู้ใดมักเลขฝันปูกับ025ตัวเก่า <laughs> แต่เอาเหลือแต่02ท่านได้ออก อ่า อืม
เดี๋ยววันนี้วันนอนแห้งเหมือนเนาะของว่ามีห่าง
ครับ แต่ว่า58นี่ก็ดังนั่นละพี่น้องอันนี้ปูก็ให้ตั้งแต่ตองวด แต่ว่าปูว่า5กับ8จะบ่มานำกันบ่ปู
มันก็จับใส่กันได้อยู่เด้มัน <laughs> มันจะไปไล่ใดแล้วเออเอาลงไปก็ลงแยกออกจากตัวนี้แล้วนี่
ครับ อ่า อ่า ครับ
นี่518มานี่18กัน
ครับ
เป็น115นี่ก็ออกจากตัวนี้นี่
ครับ
เลขสามตัวมันเป็นตัวเด่น
อ่า
แปดกระเด็นห้ากระเด็นตาส่วนมากมันไปไปมันอยู่นะ
ครับ อืม
ก็เลยจับใส่กันซิ
ครับปู
ห้ากระเด็นแปดกระเด็น
อ่า
ถ้ามีตัวใส่ก็จับใส่รถแต่ว่า
อันนี้ อันนี้
สี่กับห้านี่มันเด่นล่างเด้
ครับปู
3 4 5
อืม
4 5 6แล้วก็
ครับ
เรียกกัน มันเป็นอันมันซ้นกันอยู่สี่กับห้า
ครับ
เลขล่างอยู่นี่
อืม
นั่นแหละเอาก็เลยจับมานี่ยานมันเป็น
อ่า
ผลล่าง
ครับ
แต่เลขนั้นก็จะเป็นแปดในละเลขกันบนนะ
ครับปู อืม
เลขวัน7 7 8 9วันเสาร์เลขออกวันเสาร์
ครับ แต่ว่าเน้นคักๆชุดบนกับ518นะปูเนาะเน้น 82 81 18 82 28 81 18ได้พี่น้องเด้อ
แม่น นี่ก็ สองตัวก็ไปน้ำ
518 082แต่ว่าเน้น 82 28 81 18พี่น้อง ชุดล่างนะครับ14 15 45 46ปูเน้นที่15กับตัวไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ฝัน ปูฝันเห็นแห ถ้าฝันเห็นแหปูว่า025นะครับสลับเอานี่นี่50ก็ออกแล้ว52ก็ออกแล้วเหลือ02ปูว่า
แต่ว่า
แล้วก็58 58ก็ตรงกับชุดที่ปูให้ตองวด แต่ว่าตอนนี้หาบ่ได้ละ58ดังแล้วปู แต่ว่าปูว่าจะบ่มานำกันมาปู58เนี่ย
มันกับ เนี่ยบ่มีห่างเนาะแต่ว่ามันตามนั่นไปเด่นเด่นไปตามเด่นไผเด่นมันนะ
ครับ อ่า ครับ
ตัวหนึ่งเด่นล่าง แต่ว่าเรียกส่วนมากมันเป็น ถึงเป็นล่างเป็นบน <laughs> มาเห็นปะ
หาซีกับหานี่เด่นล่าง บ่ปู
แต่ว่าเนี่ยมีมันล่างเมื่อแล้วนะ3 4 5 4 5 6นี่เด่น
3 4 5
4 5 6เด่นล่าง
เด่นล่าง
แม่น
4 5 6เด่นล่าง
แม่นแล้ว3 4 5ก็เด่นล่าง
8นี่ไปบนมาปู
แปลมันไปทั้งบนหลายกว่านะ
เอาปูเน้นคักๆย้ำ FC อีกเทียในปู
คือถ้ามีตัวใส่นั่น 4 กับ 5 นี่หาตัวใส่เลย
ล่าง
ล่าง เพราะว่ามันมาส้นหลายสูตรนะ
ครับ ปู่ได้ให้เม็ดเดียวคือ 15 ถ้ามั่นใจคือ
แม่น
1551
แม่น ย่านแต่มันอันส้นนั่น
ครับ
มันมานำกันไหม อันเลข 4 กับ
ครับ
5 มันเด่นหลายก็จับ ครับ ใส่กันเลยนี่ ได้จับใส่กันไว้ให้อยู่นี่
อ้าว พี่น้อง
4 5
ครับ 45 ปู่กระเด็นได้พี่น้องเด้อ นะครับ เน้นคักๆ 1551 ตัวรองคือ 4554 ชุดบนกันเลยนะพี่น้อง 518 กับ 082 เน้น 8228 กับ 8118
แม่น
แคปหน้าจอท่านผู้ชม ล่าง 1551 กับ 4554 เอากราบขอบคุณ ขอบคุณปู่ท่านผู้ชม
โชคๆ หมานๆ
ครับ
รวยๆ เฮงๆ
สาธุครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับ หามักหาชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้อง บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ